ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ได้เหรียญหลวงพ่อหลิวนะครับ มาฝากให้ชมกันนะครับ ดูหน้าตาท่านคมชัดมากๆเลยครับ ที่จริงเหรียญนี่สวยมากๆเลยครับ มี ดอกบัว ตรงองค์พระเพิ่นนะครับ รู้สึกว่าจะ เก้า มีนา สองห้าสองสอง นะครับ อายุครบรอบหกรอบนะครับ สวยงามจริงๆครับ ของหลวงพ่อหลิวนะครับ หูในตัวนะครับ ในตัวเหรียญ ดอกบัวสวยมากๆเลยครับ ครับ หลวงพ่อหลิวนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหนานะครับ ดูด้านหลังนะครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องเรื่องพระเท่าไหร่นะครับ ผมพูดไปตามที่เห็นของเหรียญนะครับ นี่ก็ไปค้นๆดูของคุณพ่อที่สะสมมานะครับ จากคุณปู่ แล้วก็ สู่ลูกหลานเนี่ยครับ ไปค้นๆดูก็เออเจอแล้วก็มา ถ่ายให้ได้ชมกันนะครับ วัดไทรทองนะครับ กาญจนบุรี สวยครับ สวยมากๆเลยครับ เนื้อนี่ตึงเลยครับ เนื้อเหรียญ โอ้มือผมไม่นิ่งอย่าว่านะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่รบกวนสายตานะครับ ไงก็ถ้าสนใจก็ผมให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ เผื่ออยากได้ไปบูชาก็คุยกันได้นะครับ ไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ